วันนี้นะคะพี่วิจะพามาดูว่านงาช้างที่พี่วิปลูกไว้นะคะ ว่านงาช้างเขาก็มีหลายชื่อนะคะ ก็อย่างเช่น ว่านงาช้างเขียว ว่านงาช้างลาย หอกสุรกาฬ หอกสุรโก ก็อยู่ในสกุลลิ้นมังกรนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศ จะคลายออกซิเจนในเวลากลางคืน เหมาะที่จะนำไปไว้ในห้องนอนค่ะ เปรียบเสมือนมีเครื่องฟอกอากาศ ทำให้เรานอนหลับสบายนะคะ เป็นไม้มงคล เป็นไม้ประดับ แล้วก็ตกแต่งทั้งนอกและในอาคารได้ค่ะ และยังเป็นว่านมหามงคล มหานิยม แล้วก็โชคลาภด้วยนะคะ เชื่อกันว่าปลูกไว้ป้องกันคุณไสยแล้วก็มนต์ดำค่ะ เป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีลำต้นใต้ดินนะคะ ไม่มีใบ ลำต้นของเขาจะมีสีเขียวนะคะ มีลายค่ะ ลายเขียวเข้มนะคะ แนวขวางสลับกันไปมา แล้วแต่ชนิดค่ะ รูปทรงเขาก็คล้ายงาช้างนะคะ เนี่ยอย่างของพี่วิก็จะมี เอ่อ มัดนะคะ ก็มีมัดไว้เพื่อความสวยงาม แล้วก็การเคลื่อนย้ายค่ะ ไม่งั้นเราก็จะโดนปลายของเขานะคะ ได้แผลนะคะ ค่ะ ออกดอกเป็นช่อนะคะ มีดอกย่อยสีขาวค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆตอนหัวค่ำ หนึ่งปีออกดอกหนึ่งครั้งค่ะ และก็เชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้เจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม ทำให้ ทำให้กิจการการค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ ออกดอกก็จะเป็นช่วงมกราถึงกุมภานะคะ การขยายพันธุ์ก็ทำโดยการแยกหน่อปักชำค่ะ ชอบดินร่วนซุยนะคะ เอ่อ การบำรุงใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ย เอ่อ อินทรีย์ ปุ๋ยละลายช้า สามเดือนครั้งได้ค่ะ เอ่อ สรรพคุณทางยาเขาก็มีนะคะ แก้ริดสีดวงทวาร แล้วก็เป็นยาถ่ายพยาธิ ใช้รากสด ห้า กรัม ห้าถึงสิบ กรัมนะคะ นำมาล้างให้สะอาด โขลกให้ละเอียด หรือจะผสมเหล้าลงได้เล็กน้อยค่ะ คั้นเอาแต่น้ำนะคะมาจิบ แล้วก็มีรักษาหน้าเป็นฝ้าตกกระนะคะ ใช้ลำต้นล้างให้สะอาด ตัดเป็นท่อนสั้นๆ โขลกหรือทุบให้แตกๆ แล้วก็นำไปต้มกับน้ำสะอาดค่ะ นำมาดื่มเช้าและเย็น ครั้งละหนึ่งถ้วยตะไลค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะที่ออกดอกอย่างเงี้ยค่ะ พี่วิยังไม่ได้วัดเลยว่าเขายาวประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่พี่วิจะมาวัดดูนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่า จะมาดูด้วยว่าผลที่เขา ติดด้วยมีติดไหมนะคะ เรามาดูกัน ว่าออกช่ออย่างนี้ เขาบอกว่าการติดผลนะ น้อยมากค่ะ นี่ค่ะมาแล้วค่ะ เราจะมาวัดกันนะคะ พี่วิลองวัดแล้วค่ะ ก็จะอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม นะคะ ถึง ห้าสิบเก้า เห็นไหมคะ เนี่ยเขาติดผลแล้วคะมาหนึ่งผลแล้ว เนี่ยค่ะ ช่อนี้คือ ห้าสิบเก้า เซนติเมตรนะคะ อันนี้คือเขาเหี่ยวไปแล้วนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นพี่วิก็อาจจะอาจจะถือหก หกสิบได้นะ อืม อันนี้คือนี่มีมีติดผลมาแล้วหนึ่ง เขาบอกว่าติดผลยากมาก แต่ของพี่วิมีติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูว่าข้างในเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ พี่วิดูแล้วนะคะ เม็ดหนึ่งก็จะมี เอ่อ ผลหนึ่งก็จะมีหนึ่งเม็ดนะคะ ข้างในคล้ายๆมุกเนาะ อ่า คล้ายๆมุก สีมุกนะคะ เขาก็จะแข็งๆค่ะ สีของเขาตอนแรกก็จะเป็นเขียวก่อน แล้วก็ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปตามแบบความแก่จัดของเขาเนาะ ก็จะเป็นสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงเมื่อแก่จัดนะ เดี๋ยวพี่วิจะลองเอามาเพาะดูว่าได้ผลอย่างไรนะคะ ฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาติดตามกัน ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน